จะพามาดูบรรยากาศก่อนลงงานนะครับ ของทีมเครื่องจักร จะมีตัว แทรกเตอร์แล้วก็รถบดอัดนะครับ เดี๋ยวเรามาตามหาคนขับกันครับ ตัวนี้จะเป็นรถบดสี่คัน อันนี้น่าจะก่อนลงก็เช็คเครื่องครับ สวัสดีพี่ พี่ก่อนก่อนลงนี่เราเราเช็คอะไรบ้างครับ
น้ำมันเครื่องเช็คน้ำเช็ค
น้ำมันเครื่อง
น้ำมันน้ำมันเกียร์
อืม เป็นคันนี้ขับดีไหมครับ
ดีอยู่ครับ ดีกว่า คันใหญ่อยู่
ดีกว่าคันใหญ่ แล้วมันต่างต่างกับรถเกรดไหม
ต่างอันอัน
ก็พี่ก็ขับรถเกรดอยู่เนาะ
ครับอันนี้ขับง่ายกว่า
ง่ายกว่า ไม่ไม่ไม่กดดัน รถเกรดได้กดดันนะ
เย็นกดอันครับ
ใช้ฝีมือ อันนี้คือเราเช็คเรียบร้อยเนาะ พร้อมลง ถือว่ามีความพร้อมนะครับ ก่อนแปดโมงต้องเช็คความเรียบร้อยก่อนลงงานครับ ก็ทำความสะอาดเครื่องเช็คน้ำมันเครื่องเช็คน้ำมัน รายละเอียดต่างๆ มาดูด้านหน้านิดนึงครับ อ๋อ ตัวนี้ เต็มเลยครับดินเต็มเลย พี่ตัว ด้านหน้าเนี่ยมันติดดินเต็มเนี่ยเรามีวิธีแก้ไขไหม
แห้งๆเดี๋ยวมันร่วงเองครับ
แห้งใช่ไหมครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปตามรถบดกันต่อดูว่า ใครขับ คันไหนยังไงครับ อ๋อหนุ่มยักษ์ ฝั่งฝั่งนี้ประชุมกันแล้วครับเริ่มประชุมแล้ววางแผนแล้วครับ วางแผนว่าจะไปกินเหล้าที่ไหนดีเย็นนี้ อันนี้ เดี๋ยวนะครับ อืม พี่ขับมากี่ปีแล้ว
ครับ
รถบดกี่ปีแล้วครับ
สองสามปีแล้วครับ
โอ้เป็นอาจารย์เลยเนาะ อย่าลืมสอนน้องๆนะครับ
ยังสมัครเล่นอยู่ครับ
อย่าทิ้งน้องนะครับ
ครับผม
เขาตามไม่ทันครับพยายามดึงเขาหน่อย
ครับผม
ถ้าตามไม่ทันก็เชือก ดึง
ลิ้นผ่าอยู่หนังนี้
อันนี้ก่อนก่อนลงเราเช็คอะไรก่อนไหม แฮก
ครับ
เช็คอะไรก่อนครับ
น้ำมันเครื่องครับ
น้ำมันเครื่อง
น้ำมันเครื่องหม้อน้ำแล้วก็เบากองครับ
อืม ทุกวันเลยไหมครับ
ทุกวันครับ บางทีก็วันเว้นวันครับ
วันเว้นวัน พี่พี่กี่ปีแล้วพี่ขับ
ห้าปีแล้วครับ
ห้าปี
อาจารย์คนละ
เป็นอาจารย์และเป็นครูได้แล้วสอนได้แล้วครับ เป็นอาจารย์ ห้าปีถือว่าเก่งมากแล้วครับ เงินเดือนก็อยู่ประมาณสามหมื่นนะครับ น่าจะถึงครับ ถ้าปีละหมื่นกว่าหมื่นกว่า ถึงไหมพี่
นะครับ
เงินเดือนถึงไหมครับ
เงินเดือนหมื่นสองครับ
หมื่นสองโอเคครับ อยากได้พิเศษต้องเล่นเล่นไพ่เอาครับ ถ้าจะได้สามหมื่นครับ <laughs> เนาะ ต้องเล่นไพ่เอาเนาะ ไม่งั้นก็เออต้องเล่นไพ่เอา <laughs> อันนี้พูดเล่นนะครับการพนันไม่มีนะครับ ในนามของบริษัทคือ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันเด็ดขาดครับ ถ้าเจอนี่คือ ถ้าเจอว่าเล่นเล่นไพ่เล่นโลเนี่ยให้บอกด้วยครับ จะไปเล่นด้วยครับ นะครับ แท็กเตอร์เลี้ยวกงติดเครื่องแล้วครับ พร้อมที่จะขยับ อุ่นเครื่องวอร์มรอครับ ด้านซ้าย ขยับแล้วครับ ดูความแรงครับ ด้านหน้าดินเตรียมแล้วครับ เดี๋ยวจะออกเองว่าอย่างนั้น คันที่หนึ่งครับ พี่ใหญ่ตามไปแล้วครับ ออกนำหน้าครับ คันที่สองขยับ คันที่สามเริ่มติดเครื่องครับ เกรดเดอร์ ขยับตามไปครับ อีกสองคันครับ อีกสองคัน อันนี้เป็นอาจารย์ครับห้าปีแล้วครับห้าปีแล้ว ห้าปี ดูการขยับคล่องตัวครับ คล่องตัวมากครับ การขยับขับเคลื่อน เหมือนกับรถกับคนเนี่ยเข้ากันเลยครับ ดูครับการขยับขับเคลื่อนนี่ เหมือนใส่จิตวิญญาณเข้าไปด้วยครับคนนี้ คล่องตัวมากครับประสบการณ์ห้าปีครับ เป็นอาจารย์ได้แล้วครับ เดี๋ยวตามไปดูหน้างานจริงๆครับ ตัวนี้เป็นงาน เสริมคันบดอัด หลังอ่างหลังเขื่อนนะครับอ่างเก็บน้ำห้วยสวายครับดูว่าจะเป็นแม่น้ำ เนื้อที่ก็ประมาณเจ็ด แปดพันไร่ครับ คนนี้เพิ่งมานะครับเพิ่งมาประสบการณ์ครับ ยังไม่ถึงสิบวันนะครับเพิ่งมา น้องเล็กในทีมครับ ขยับแล้วครับ ดูการขยับนี่ยังยัง เหมือนยังไม่เข้ากับรถเท่าไหร่ครับ แต่ก็คงอีกไม่นานครับมีอาจารย์สอนก็น่าจะเก่งครับ ไปแล้วครับคันสุดท้ายน้องเล็ก ครับเดี๋ยวพามาดูภาพบรรยากาศนะครับงาน บด อัดเสริมหลังคันอ่างเก็บน้ำห้วยสวายนะครับ ดูด้านหลังนะครับจะเป็น แม่น้ำนะครับตัวนี้เนื้อที่ก็เยอะประมาณพอสมควรนะครับน่าจะหก เจ็ดแปดพันไร่นะครับ เดี๋ยวให้ดูหน้างานกัน สิบล้อเริ่มขยับแล้วครับ นะครับตัวนี้ครับ ส่วนรถทำงานอยู่ฝั่งโน้นนะครับฝั่งนี้เสริมไปแล้วครับ แต่ก่อนจะมีแค่หกเมตรตรงนี้ครับตรงที่จากเสามาเป็นหกเมตร มีรถน้ำขยับตามไปครับ เดินตามไปครับ ตามเครื่องจักรไปครับ ระยะทางตรงนี้นะอยู่ประมาณสามกิโลกว่าครับ ที่จะเสริมขึ้นมา เสริมแล้วน่าจะมีการเท ไม่แน่ใจว่าจะเป็นคอนกรีตหรือว่า ลาดยางนะครับ ขยับจากเดิมที่มีประมาณจากเสามาประมาณหกเมตร จากเสารั้วตรงนี้นะครับ ที่เป็นลายๆอยู่ประมาณหกเมตร น่าจะขยับเพิ่มจากหกเมตร ไม่เก้าก็ประมาณสิบสองเมตรแล้วครับ พอทำเสร็จจะเห็นบรรยากาศเห็นมุมสวยนะครับ ในการท่องเที่ยว คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ โชคดีร่ำรวยเงินทองทุกคนครับผม